เนี่ย ตรงเนี้ยลมไม่ค่อยมีเพราะต้นไม้ใหญ่มันเยอะเนี่ย ต้นไม้มันเยอะ เนี่ย จะออกกำลังกายตรงนี้ว่ะ อุ้ยอะไรโอ้มันขี้อะไรนะ ท้องเสียมันขี้แตกมาอย่างนี้เลยดู
อะไร
หล่นมาจากต้นไม้อะไรเนี่ยเป็นฟองเลยเนี่ย เนี่ย
อะไรนะ
เนี่ยขี้แตกว่าเห็นไหลไหลลงมาอย่างเงี้ย
อะไรไหล
ขี้นกว่าไม่รู้ อะไรหล่นมาจากต้นไม้ข้างบนเนี่ย
ก็ขี้นกอะสิ
โอ้มันขี้มันเยอะขนาดเนี้ย
มันมันเป็นนกใหญ่ตัวขาว
วันนี้มาชมว่าตรงบึงบึงน้ำไอ้ไอ้ตรงบึงดอกบัวฮะ แต่ก่อนดอกบัวเยอะวันนี้ไม่เห็นเลยสักดอก เขาเรียกบึงบัว ระวังตกทางตกข้างทางมองด้วย ใช้สมองใช้สติใช้สายตา อันนี้ไปได้ป่ะนะขึ้นทางเนี่ย เกียร์อะไรเปลี่ยนเกียร์หน่อย เปลี่ยนเกียร์ยัง ขับให้อยู่ในลู่เนี่ยตกแล้วก็หล่นเลยนะรถทั้งคันเนี่ย ตอนนี้ขับไม่เก่งเนี่ยตกตกตกถนนแน่ตกเลนแน่ จำได้ว่าเนี่ยตอนนี้ยังจำทางได้อยู่ว่า อันนั้นคือ เส้นที่ไปอีกประตูหนึ่งประตูวัตกรรม
แล้วออกที่หรือว่าออกโน่น
ออกแล้วแต่
ออกนี่ก็แล้วกัน
ถ้าออกทางนี้ก็ไปได้ออกทางนี้ก็ไปได้ ถ้าออกนี้ก็จะเลี้ยวขวาก็ก็กลับบ้านถ้าเลี้ยวซ้ายก็ ไปวัตกรรม อืม
ไปทางนี้
อันนี้ต้องเดินลงแล้วล่ะ เข็นเอง
อืม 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 เหนื่อยเว้ย
ต้องเข็นลงนี่ เข็นได้เปล่าวะเนี่ยยังสงสัย อ่ะทดสอบหน่อยวะ เดินถอยหลังก่อน อ่าไม่เดินถอยหลังเลย จะเข็นเลยก็ได้ ไหวไหม อย่าเพิ่ง อ่ะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอืม ได้เว้ย
จอย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แก่แก่แบบมีมีคุณภาพเว้ย เนี่ยลงจากตรงนู้น <laughs> ไอ้นี่แก่ แก่มีคุณภาพอ่ะ อืม ไม่ธรรมดา อืม ตรงนี้สูงนะไม่ไม่สูงชันนะเนี่ยมีหลุมอีกต่างหาก หลุมเนี้ย ไม่มีทางชันนี่ เอาลงมาได้ไง เนี่ยเข็นไปนู่นแล้ว อ่ะฝ่าดิฝ่า ฝ่าดินนะ เอาขาเอาขายันยกรถแล้ว
ไอ้รู้ไหมล้อเรา
โคน
ก็
ไม่เป็นไรเหยียบอีกที เดี๋ยวเดินไปเรื่อยมันก็หลุดแล้วโคนเนี่ย
อืม โอ้โห ไม่ไหว รู้แล้วไปทางอปองดีกว่าเนาะ
ทางไหนก็ไปได้เหมือนกัน ทุกอย่างต้องไม่มีอะไรที่มันราบรื่นเสมอไป
ไม่
ผ่านอุปสรรคบ้างก็ทำให้เราเก่งขึ้นคิดในแง่ดีเมื่อกี้เอารถลงจาก ทางต่างระดับได้ก็เก่งแล้ว สภาพรถลุยลุยลุย
โอ้โหตอนนี้ยิ่งหนัก
ไม่หนักหรอกมันขึ้นเข็นขึ้นรถตอนนี้เข็นเข็นขึ้น จะออกกำลังกายตรงเนี้ย อ่ะ ยกแขนหน่อยวันนี้ไม่ยกแขนเลยเอาขาหันหลังชน สะพาน นะ
โอ้ย
ยกแขนสักสิบยี่สิบที อะไรยกต่ำๆยกไปทำไม ยกให้สูงๆหน่อย หนึ่ง สองเอาเอาเอาจมูกออก จะได้ไม่เหนื่อยมาก หายใจเข้า ค้างไว้ ปล่อย สูงสูง ยกค้าง หายใจค้างปล่อย หายใจกั้นปล่อย ค้าง
โอ้ย
อะไรวะ
ไม่ไหว
ฝึกหายใจด้วยหายใจเข้าค้างปล่อยหายใจเข้าปล่อย หายใจเข้า เข้าค้าง ยกค้างปล่อย หายใจเข้ากั้น
ออกมาละโอ้หลายที่
ทำไม่ได้ ฮะ ตีข้อพับ
โอ้โหรองเท้ากู
ตีข้อพับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อ่ายกขาขึ้นไปลูดกับสะพาน นู่นรองเท้าอ่ะ ลูดดินออก นั่นละ ยกขาลูดดินออก อ่าออกไปแล้ว นะถูกต้อง นะออกไปตั้งเยอะแล้ว ออกไป โอ้ ออกเยอะเลยว่าคันนี้ แม่แม่ศรีสุขเก่งเลย อืม ถอดรองเท้าลูดเอามือจับลูดเลยเอามือจับลูดกับสะพานถอดรองเท้ามา อืม แล้วเจ๊มองเห็นว่าลูดตรงไหนบ้าง น่าอย่างนั้น ไม่ใช่ทำไปทำมารองเท้าตก
อืม
อืม
อะไร
หลุด เอาละออกเกือบหมดแล้ว อีกข้างหนึ่งจะทำป่ะ
ทำสิ
หลอกให้ถอดรองเท้า เขาจะได้ยกแข้งยกขา ทำนู่นทำนี่ ก้ม นี่คือคราบดินที่ออกจากออกจากรองเท้า ข้างบนด้วย มาข้างนี้ก็ฝีมือเขาเนี่ย เอาคราบดินออกจากรองเท้า สมปองไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นสมปองขี้เกียจ ต้องใช้แม่ทำงานเยอะๆหน่อย อืมเก่งไหม โอ้ยออกไปเยอะแล้ว ผลงาน ลูดออกไปข้างนอกเนี่ย ดินทั้งนั้น รองเท้า
เมื่อกี้ไม่น่าลงจากตรงนั้นเลย รถรถตาย จะต้องเอาไป ทำยังไงอะต้อง
นี่ต้องทำอะไรเลย
ต้องล้างรถ แล้วมีสนามหญ้าเปล่า
เดี๋ยวก็ออกหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไม้นะ
เออไม้อยู่ไหนอะ
เอาไม้แล้วหงิกเข็น เดี๋ยวไงปิดวิดีโอก่อน เดี๋ยวหงิกเข็นไปไงเอาไม้ลูดออกลูดออกออกจากรถล้อล้อเอาดินออกจากล้อรถ